สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟชจะมาพูดถึงบัตรเครดิตที่มีโปรโมชั่นในการจ่ายเบี้ยประกันค่ะ เพราะว่าอันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในคำถามที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากในกลุ่มล่าโปรบัตรเครดิต ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะแล้วก็กำลังมี plan ที่จะต้องจ่ายเบี้ยประกันอยู่ก็ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับการจ่ายเบี้ยประกันนะคะ บัตรเครดิตหลายๆใบเนี่ยเขาก็จะไม่ให้แต้มหรือว่า cashback นะคะ แต่ว่าเบี้ยประกันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงนะคะ เวลาที่เราจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยก็อยากจะให้พวกเราลองหาโปรโมชั่นให้คุ้มที่สุดสำหรับการจ่ายดูค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะมีบัตรเครดิตอยู่ สอง ใบหลักๆนะคะ ที่เขาให้ cashback ในการจ่ายเบี้ยประกันค่ะ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่มากับตัวบัตรเขาเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมอะไรทั้งนั้นค่ะ บัตรใบแรกนะคะก็เป็นบัตรที่เฟชใช้จ่ายเบี้ยประกันของเฟชเนี่ยมานานหลายปีแล้วนะคะ ก็คือบัตรเครดิต Citi Cashback ใบนี้ค่ะ บัตรเครดิต Citi Cashback นะคะก็เป็นบัตรเครดิตสาย Cashback ที่เขาให้ Cashback ในรายการต่างๆอยู่แล้วนะคะ และสำหรับการจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยเราจะได้ Cashback อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับบัตรใบนี้ ซึ่งการให้ Cashback หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยเขาจะ cap อยู่ที่ สองพัน บาทนะคะต่อเดือน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยถ้าเราใช้บัตรเครดิต Citi Cashback ใบนี้นะคะ เราจะสามารถจ่ายเบี้ยประกันได้สูงสุด สองแสน บาทนะคะเราก็จะได้รับ Cashback Maximum ตามที่เขาให้เลยค่ะ โดยบัตร Citi Cashback ใบนี้นะคะ เป็นบัตรเครดิตที่เขาจะฟรีค่าธรรมเนียมให้เราในปีแรกนะคะ แต่ว่าปีต่อไปเขาจะมีค่าธรรมเนียมรายปีค่ะ และเงื่อนไขในการยกเว้นค่าธรรมเนียมของเขานะคะ ก็คือเราจะต้องใช้ครบ หกหมื่น บาทนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มี plan ในการจ่ายเบี้ยประกันในแต่ละปีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำบัตรเครดิตใบนี้มาเพื่อจ่ายเบี้ยประกัน แล้วก็มีการใช้จ่ายอื่นด้วยเฟชก็คิดว่าน่าจะครบ หกหมื่น บาทตามเงื่อนไขของเขาได้ไม่ยากนะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูบัตรใบนี้กันค่ะต่อมานะคะใบที่สองสำหรับใครที่ไม่อยากจะเสียค่าธรรมเนียมรายปีนะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่สามารถทำยอดให้ครบ หกหมื่น บาทเพื่อ waive ค่าธรรมเนียมในใบก่อนหน้าได้นะคะเฟชก็มีอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ โดยบัตรใบนี้นะคะเป็นบัตรเครดิตน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยนะคะ ก็คือบัตรเครดิต Aeonwellness ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเฟชก็เคยทำคลิปรีวิวเจาะลึกบัตร Aeonwellness ใบนี้ไว้แล้วนะคะ เขาเป็นบัตรสาย cashback นะคะที่ให้ cashback ในหมวดสุขภาพต่างๆ ทั้งโรงพยาบาลนะคะ ร้านขายยา แล้วก็การจ่ายเบี้ยประกันด้วยค่ะ โดยในหมวดการจ่ายเบี้ยประกันนะคะ เราจะได้ cashback อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันกับตัว Citibank เลยนะคะ และไม่ใช่แค่ว่าเขาให้ cashback อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวงเงินในการให้ cashback ของเขาเนี่ยก็เท่ากันเป๊ะเลยค่ะ เขาจะ limit การให้ cashback อยู่ที่ สองพัน บาทต่อเดือนนะคะ เทียบเท่ากับการรูดจ่ายเบี้ยประกันอยู่ที่ สองแสน บาทต่อเดือนค่ะ อันนี้นะคะก็ไม่แน่ใจว่า Aeon เนี่ยได้ทำการบ้านมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ตั้งใจให้เท่ากันกับตัว Citi Cashback หรือเปล่านะคะ แต่ยังไงก็ถือว่าเป็นบัตรที่มี benefit ที่ดีในการจ่ายเบี้ยประกันทั้งคู่เลยค่ะ ซึ่งบัตรเครดิต Aeonwellness นี้นะคะ เขาก็จะฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าให้เราในปีแรกนะคะ และการฟรีค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับช่องทางที่เราสมัครค่ะ อย่างของ Fresh นะคะ Fresh สมัครออนไลน์เราก็จะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีตลอดชีพเลยนะคะ แต่บางคนเนี่ยที่ไปสมัครตามสาขา Aeon นะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์ต่างๆ บางทีเขาอาจจะฟรีค่าธรรมเนียมให้เราอยู่ที่ สี่หรือห้า ปีแรกนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการได้รับของสมนาคุณนะคะ อย่างเช่นกระเป๋าเดินทางเพิ่มเติมมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสมัครตามช่องทางเหล่านั้นนะคะ เราไม่ได้ฟรีตลอดชีพเนี่ย เราก็ต้องลองโทรไปขอยกเว้นค่าธรรมเนียมดูอีกทีหนึ่งนะคะ ในอนาคตถ้าเกิดว่ามีการเรียกเก็บเข้ามาค่ะ โดยสรุปนะคะสำหรับการจ่ายเบี้ยประกันด้วยบัตรเครดิตทั้งสองใบนี้นะคะ ก็จะได้ cashback อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่ากันทั้งสองใบเลยค่ะ แล้วก็จะ cap อยู่ที่ สองพัน บาทต่อเดือนหรือว่าต่อรอบบิลนะคะ ซึ่งคิดเป็นวงเงินที่รูดเบี้ยประกันอยู่ที่ สองแสน บาทค่ะ แต่ cashback ที่เขาให้จากการจ่ายเบี้ยประกันนี้นะคะ เขาจะให้เฉพาะเบี้ยประกันที่เป็นประกันชีวิต แล้วก็ประกันสุขภาพเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อเป็นประกัน Unit Link เนี่ยจะไม่รับ cashback หรือว่าไม่รับแต้มไม่ว่าจะบัตรสองใบนี้หรือว่าบัตรอื่นๆค่ะ เพราะว่าการที่เราซื้อประกัน Unit Link นะคะ จะเหมือนเป็นการลงทุนนะคะ ซึ่งการลงทุนเนี่ยเราจะไม่รับ cashback ใดๆนะคะ เช่นเดียวกันกับการซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่า เอส เอส เอฟ นะคะ ที่ถึงแม้ว่าเราจะใช้บัตรเครดิตรูดได้ แต่ว่าเราจะไม่รับแต้มหรือว่า cashback ค่ะ บัตรเครดิตทั้งสองใบที่ Fresh Review ไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นบัตรเครดิตที่มีโปรโมชั่นมากับตัวบัตรเลยนะคะ ไม่ต้องทำการลงทะเบียนอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่ว่านอกจากบัตรสองใบนี้นะคะ ก็ยังคงมีบัตรเครดิตใบอื่นๆนะคะ ที่เขาจะคอยมีโปรโมชั่นในการจ่ายเบี้ยประกันมาในแต่ละช่วงเวลาค่ะ ใบแรกนะคะ ก็จะเป็นบัตรเครดิต ICBC นะคะ ทุกหน้าบัตรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ICBC Horoscope ที่เป็นบัตรยอดฮิตนะคะ หรือว่า ICBC ใบอื่นก็ตามค่ะ เขามีโปรโมชั่นในการให้ cashback หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ เมื่อเราจ่ายเบี้ยประกัน ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะคะ แต่เฟชก็เห็นเขาต่อโปรโมชั่นนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีบัตรเครดิต ICBC นะคะ แล้วก็ไม่มีบัตรสองใบก่อนหน้านี้ที่เฟชแนะนำไปนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ใช้บัตร ICBC ในการรูดจ่ายเบี้ยประกันได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาจะมีเงื่อนไขนะคะ ว่าเราจะต้องจ่ายเบี้ยประกันขั้นต่ำ สองหมื่น บาทนะคะ แล้วเขาก็ให้ cashback อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง maximum แล้วเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ แล้วเขาก็จะ cap อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ตลอดรายการค่ะ อันนี้เราก็ต้องคอยติดตามโปรโมชั่นของเขาในแต่ละช่วงเวลานะคะ โปรโมชั่นปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังจะหมดในสิ้นเดือนมีนาคมนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูว่าในเดือนถัดไปเนี่ยเขาจะต่อโปรหรือเปล่าค่ะ ถัดมานะคะ บัตรเครดิตของอีกธนาคารหนึ่งที่เฟชเห็นเขามีโปรโมชั่นในการจ่ายเบี้ยประกันบ่อยมาก ก็คือบัตรเครดิตของ krungsri ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตร krungsri First Choice ใบนี้นะคะ หรือว่าบัตรเครดิตใบอื่นของ krungsri ก็เช่นกันค่ะ ซึ่งเขาจะมีโปรโมชั่นในการจ่ายเบี้ยประกันมาเป็นช่วงนะคะ เราต้องคอยเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน You Choose แล้วก็ลงทะเบียนเป็นโปรโมชั่นของเขาค่ะ โดยตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในแอป You Choose นะคะ แล้วก็ไป search หาโปรโมชั่นประกันนะคะ ก็จะเจอว่ามีโปรโมชั่นในการผ่อนประกันของ เอ ไอ เอ นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด เดือนค่ะ แล้วก็ยังจะให้เราได้รับ cashback ด้วยนะคะ ซึ่ง cashback ของเขาเนี่ยจะคิดเป็นขั้นบันไดนะคะ ก็ถ้ายอดเราต่ำๆเนี่ยอาจจะได้ cashback ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจ่ายเบี้ยประกันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เขาจะให้ cashback สูงถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่ามากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ และนอกจากการได้รับ cashback อันนี้แล้วนะคะ เขายังให้เราสามารถใช้คะแนนสะสมที่มีเนี่ยในการแลกรับเครดิตเงินคืนได้อีกต่อหนึ่งด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโปรที่คุ้มเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีประกัน เอ ไอ เอ นะคะ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ อย่าลืมเข้ามาลองดูว่าเรามีคะแนนเพียงพอที่จะแลกไหมนะคะ แล้วก็ลองใช้โปรโมชั่นนี้กันดูค่ะ ต่อมานะคะ นอกจากโปรโมชั่นในการจ่ายเบี้ยประกัน เอ ไอ เอ นะคะ บัตรเครดิต krungsri First Choice เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นในการจ่ายเบี้ยประกันอื่นด้วยค่ะ ซึ่งโปรตอนนี้นะคะ ก็คือเราจะได้รับเครดิตเงินคืน เก้าสิบ บาทนะคะ เมื่อเรามียอดใช้จ่ายตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าคิดเป็น ศูนย์เป จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีบัตรเครดิต สอง ใบแรกที่ Fresh แนะนำไปเนี่ยจะได้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังจะสูงกว่าอันนี้อยู่ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของประกันเจ้าอื่นนะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูในแอป YouChoose ได้เลยค่ะ เขาจะคอยมีโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆนะคะ และนอกจากโปรโมชั่นของบัตรเครดิต krungsri นะคะ บัตรเครดิตธนาคารอื่นๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีโปรโมชั่นของการจ่ายเบี้ยประกันออกมาเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆก็ต้องลองติดตามดูนะคะ ว่าบัตรเครดิตที่ตัวเองมีเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะสุดท้ายนะคะ โปรโมชั่นในการจ่ายเบี้ยประกันที่เฟชอยากจะแนะนำนะคะ อาจจะไม่ใช่โปรโมชั่นที่เขาให้ cashback หรือว่าแต้มในการจ่ายเบี้ยประกันโดยตรง แต่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นในการสะสมยอดนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นแรกเข้าของบัตรเครดิตต่างๆค่ะ ซึ่งบัตรที่มีโปรโมชั่นแบบนี้อยู่บ่อยๆนะคะ ในปีที่ผ่านมาก็คือบัตร Citibank ค่ะ เวลาที่ Citibank มีโปรโมชั่นแรกเข้านะคะ หรือว่าโปรโมชั่นในการสะสมยอดต่างๆเนี่ยเขามักจะนับรวมยอดในการจ่ายเบี้ยประกันให้เราด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นข้อดีของโปรโมชั่นของ Citibank นะคะ ที่เราสามารถนำเบี้ยประกันมาสะสม แล้วก็ได้รับโปรเหล่านี้ได้ค่ะ ยังไงก็ลองศึกษาเงื่อนไขเหล่านี้ดูนะคะ แล้วก็รอติดตามดูกันว่าในอนาคตเขาจะมีโปรแบบนี้ออกมาอีกไหมค่ะ และอีกบัตรหนึ่งนะคะที่มีโปรโมชั่นในการสะสมยอดแรกเข้าก็คือบัตร American Express ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ต้องลองถามทางบริษัทประกันดูนะคะ ว่าบริษัทประกันเจ้าไหนบ้างที่เขารับบัตร American Express นะคะในการจ่ายเบี้ยประกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเขารับเนี่ยเราก็สามารถนำบัตรไปรูดนะคะ แล้วก็สะสมยอดเบี้ยประกันมาเพื่อรับโปรโมชั่นแรกเข้าได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือรวมบัตรเครดิตที่ใช้ในการจ่ายเบี้ยประกันนะคะ ให้ได้ผลประโยชน์กลับมาคุ้มๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรที่มีโปรโมชั่นมากับตัวบัตรอยู่แล้วนะคะ หรือว่าบัตรอื่นๆที่อาจจะไม่ได้มีโปรโมชั่นมากับตัวบัตร แต่ว่ามีโปรโมชั่นตามช่วงเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมีแผนที่จะจ่ายเบี้ยประกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองศึกษานะคะ แล้วก็เลือกบัตรเครดิตให้ดีนะคะ เพราะว่าเบี้ยประกันเนี่ยยังไงก็มีมูลค่าสูงนะคะ การที่เราได้รับเงินคืนกลับมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฟชก็คิดว่ามันก็คุ้มแล้วค่ะ เพื่อนๆชอบใช้บัตรเครดิตใบไหนในการจ่ายเบี้ยประกันบ้างก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Fresh ใน YouTube FRESH Talk นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage freshmoney ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาจอยกลุ่มล่าโปรบัตรเครดิตทั้งใน Facebook นะคะ แล้วก็ใน ไลน์ Open Chat ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ